Hello สวัสดีค่ะ My name is Paris. Right now I live in U K. Welcome to Paris Valentine Channel.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แพริสก็ยังอยู่ที่อำเภอ Sangkhlaburi จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และที่แพริสยืนอยู่ตอนนี้ก็คือที่วัดวังวิเวการาม หรือวัดหลวงพ่ออุตตมะเกจิชื่อดังนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของวัดในปัจจุบันนะคะ ที่อยู่บนเนินเขาค่ะทุกคน เพราะว่าวัดเก่านี่ตั้งแต่การไฟฟ้าสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ก็จมใต้น้ำไปแล้วค่ะ จริงๆแพริสก็อยากไปดูวัดใต้น้ำนะคะ แต่ว่ารอบนี้แพริสไม่มีโอกาสค่ะแพริสก็เลยมาดูวัดที่ปัจจุบันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อแล้วก็ไปเดินชมความงดงามของวัดนี้กันค่ะเพื่อนๆ ใบเสมาเดี่ยวแปลว่าเป็นวัดลาด หน้าบันตรงโน้นมีพระพุทธรูปด้วยนะคะทุกคน โบสถ์ไม่เปิดทุกคนเดินกลับ
ใช่ จริง ไอ้อย่างนี้เราซื้อได้ที่ไหน เนี่ย ปูหน้าบ้านเอง
การร้อนดี
เป็น ที่เช็ดเท้า
เช็ดเท้าเช็ดการร้อนด้วย
เท้าดีกว่าให้ อย่างนี้
น่าจะเป็นองคุลิมาน
ใช่นี่ไงมีนิ้ว เนี่ยห้องน้ำ
เออ เดี๋ยวไปห้องน้ำ ทุกคนเราอยู่ที่วัดวังวิเวการามนะคะ ก็เป็นวัดเดียวกับเมื่อกี้ แต่นี้ก็เป็นในส่วนของเจดีย์พุทธคยานะคะ มันอาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะ แต่ว่า ถ้าเห็นด้วยตาเปล่านี่คือจะแบบว่าทองสว่างไสวมาก แล้วตรงนั้นก็จะมีรูปปั้นองคุลิมานอยู่คู่กับพระพุทธเจ้านะคะ ปาง ยืน ข้างหน้าก็จะมีพาริสไม่แน่ใจตัวอะไรอะสางเหรอ ไม่แน่ใจตัวอะไรนะคะ ตรงทางขึ้นเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเจดีย์พุทธคยาที่กาญจนบุรีนี่นะคะ สีทองสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆ ไปส่องประวัติกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน ก็จะมีภาษาที่เป็นภาษาไทยอังกฤษแล้วก็น่าจะเป็นภาษามอญหรือพม่าแพริสแพริสไม่แน่ใจมอญกับพม่านี่เขาเขียนเหมือนกันหรือเปล่า สรุปอันนี้เป็นรูปปั้นสิงห์นะทุกคนก็คือเป็นรูปปั้นสิงห์ที่แบบเป็นศิลปะแบบมอญนะยืนเฝ้าบันไดอยู่สองข้างทางเลย
อืมหลวงพ่อทันใจ
ชบาแล้วเอาดอกกุหลาบตูมๆบ้าง
อืม
ดอกไม้ ธูปสามเทียนหนึ่งไม่รู้ เทียนสีขาว โอเค เทพทันใจ อันไหนเหรียญคุณแม่
นี่
อ๋อ งั้นเดี๋ยว ลูกวางไว้ใกล้ๆคุณแม่ดีกว่า
ได้หรือเปล่า
หาข้างหลัง เหรียญเราใหญ่ เหรียญเราใหญ่ต้องหาที่วางก่อน
ค่อยๆไม่ใช่วางตั้งง่ายๆนะ ไม่ง่ายง่าย
งั้นก็ต้องหาอันใหญ่ละกัน นี่ไง
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องค่อยๆ ต้องใช้สมาธิให้มัน balance
ใช้สมาธิ เดี๋ยวหาก่อน หาร่องที่มันโอเค
นี่ต้องมือนี่นี่นี่ต้องมือนี่
อ่ะโอเค
ไปริมริม ดันไปสุดๆได้ไหม ไม่ได้
นี่แล้วกันเนี่ยวางได้แน่นอน
พิง
<laughs> วางไม่ได้ อันนี้วาง
ไม่ได้ไหนแล้วลอง
ฮะ อ่ะคุณแม่วาง ได้ไหม เหรียญใหญ่ไงอันเนี้ย ข้างสองอันนี้ล่ะ
ยาก อ่าได้แล้ว
ได้แล้วนี่ไง <laughs>
ไม่รู้ กล้าต่อปากเลย
สวยงามข้างในลอดไปได้หรือเปล่าไม่รู้ ไปไหนไม่รู้ข้างใน
ไม่รู้ น่าจะได้
พระพุทธ พระพุทธรูปทรงเครื่อง วันอังคารคุณแม่มีวันด้วยนะ พระมีวันด้วย อันนี้เป็นพระวันอังคาร อันนี้วันพุธ มีวันอาทิตย์ไหมเนี่ย
อืม
วันเสาร์ก็ต้องมีงั้นนะ
มีวันศุกร์
วันเสาร์คุณแม่อันนี้วันเสาร์ของคุณแม่ เดี๋ยวลูกไปหาวันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์น่าจะอยู่ก่อน
เนี่ยวันเสาร์คุณแม่ไม่ไหว้หรือ
อ้าวว่า
วันอาทิตย์แสดงว่าอยู่ข้างหน้าสิ อ้าวคุณแม่วันพฤหัส แล้ววันอาทิตย์หายไปไหน
พฤหัสต้องอยู่ก่อนวันจันทร์อังคาร ฝั่งนู้น
ก็เมื่อกี้เสาร์แล้วพฤหัส วันอาทิตย์อยู่ไหน อันนี้วันราหู ไหนอะ วันอาทิตย์เจอแล้ว นี่ไงสรุปมีทางขึ้นเนี่ย ไปดูสิข้างบนเป็นยังไงบ้าง โอ้ ทุกคนสวย สวยมาก เจดีย์ทองใหญ่มาก สวยมาก งั้นเราไปเดิน วนรอบหนึ่งรอบแล้วเราก็ลงนะคะทุกคน พอดีข้างล่างแพริสเห็นมีพระ พระทันใจอยู่ ศิลปะแบบเหมือนที่พม่าที่ท่านจะมีนิ้วออกมา แล้วก็จิ้มหน้าผาก เดี๋ยวเราลอง นี่ถือว่า เรามาเดินข้างบน โอ้ ทองอลามมาก ทองอลามมากทุกคน เดินวนรอบเนาะ เดินวนรอบแล้วก็ลง เดินวนรอบแล้วก็ลงทุกคน โอ้สวย สวยจัง มีธรรมจักรอันใหญ่อยู่ตรง ตรงนี้เลย โอเค เราวนลงล่างกันแล้ว ไปต่อกันทุกคนไปด่านเจดีย์สามองค์จ้า ตอนนี้เราเดินมากันที่วัดเจดีย์สามองค์นะคะ ทุกคนเราก็จะมาดู ด่านเจดีย์สามองค์ที่เลื่องชื่อนะคะ ซึ่งแพรลิสแอบเห็นแล้วล่ะ เป็นเจดีย์องค์เล็กๆ คือทีแรกแพรลิสคิดว่าจะเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ๆ ที่แบบว่ากั้นเป็นแบบเหมือนด่านชายแดนอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยไม่ใช่อ่ะ ก็เป็นเจดีย์แบบสามองค์ องค์ไม่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูของจริงกันละกัน มีแตงโมใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ที่นี่ก็จะมีของขายมีตะกร้อตะกร้าสานกระด้งอะไรเหล่านี้นะคะ ทุกคนมีหมวกสานด้วย แล้วก็ขวามือของปารีสนี่ก็จะเป็นมีธงชาติไทยและญี่ปุ่นนะคะ ก็กาญจนบุรีเนาะพวกเพื่อนก็น่าจะทราบประวัติศาสตร์อยู่นะคะ ก็เป็นศาลาสันติภาพไทยญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีองค์พระอยู่ด้านในด้วย แล้วก็ ทางด้านซ้ายมือของปารีสที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือเจดีย์สามองค์ที่เราพูดถึงกันนี่แหละค่ะ วันนี้อากาศดีลมแรงหน่อย อันนี้ พระสยามเทวาธิราชนะคะทุกคนนี่ สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเราเดินไปดูเจดีย์สามองค์ใกล้ๆกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไหว้เจดีย์สามองค์และเข้ามาได้นะคะเจดีย์องค์แรกการงานองค์นี้ชอบโชคลาภองค์นี้สร้างสุขภาพครอบครัวนะคะขอ
ค่ะ องค์เล็กการงานองค์ที่สองสุขภาพองค์ที่สามโชคลาภ
ทำไมไม่จ๋าไว้เจดีย์สังองค์ได้ค่ะเป็นมายอสามแปลค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆ
ไว้จะลาเจย้อนนะคะตะกปาปาแวค่ะองค์แรกกัน
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันละกัน
ชอบโชลาวิสันติภาค่ะ
เหมือนเป็นสวนนะทุกคนเป็นแบบว่าเหมือนสวน พักผ่อนหย่อนใจให้ทุกคนแบบว่าสามารถมา มา เจอเจดีย์สามองค์ได้ที่นี่เลย ทุกคนตอนนี้แพริสก็อยู่ที่เจดีย์สามองค์นะคะข้างหลังแพริสเลยก็มีสามองค์เรียงกันนะเมื่อกี้เขาก็บอกว่าแต่ละองค์ก็มีความหมายด้วยนะคะโชคลาภนู่นนี่นั่นๆนะคะก็เดี๋ยว detail เดี๋ยวจะไปบอกอีกทีนึงนะ นี่เรามาถึงแล้ว อย่างที่รู้กันนะคะว่าจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดติดกับชายแดนไทยพม่าค่ะในอดีตเนี่ยก็เลยเป็นเส้นทางการเดินทัพของไทยและพม่าค่ะแล้วก็ที่เนี่ยก็เป็นที่สักการะบูชาก่อนที่จะเดินทางออกจากเขตแดนไทยค่ะเจดีย์สามองค์ที่เห็นอยู่นี้นะคะเมื่อก่อนเป็นกองหินวางซ้อนๆกันค่ะคนเขาก็เลยเรียกกันว่าหินสามกองค่ะทุกคน เรามาเดินดูซุ้มของฝากที่ระลึกที่ด่านเจดีย์สามองค์กันนะคะนี่ก็ มีเสื้อผ้ามีผ้า สวยๆ เนี่ยค่ะมีเครื่องเขาเรียกเครื่องอะไรเนี่ย เครื่องทองเหลืองทุกคน แล้วก็มีสร้อยสวยๆด้วยนะคะพลอย หูยสวยจังเลย
ก็เดี๋ยวเราก็จะติด
ใส่ลำไง
ใส่ลำ
สวย
ไม่เอาละมั้ง
แหวน
ไม่เป็นไรแม่มีแล้ว
กำไรก็มีคุณแม่นี่
กำไรก็มีแล้ว
กำไร
แบรนด์เท่าไหร่ ถ้าอย่างนี้จะเป็นโกเมนไหมอย่างนี้จะไม่แพงดิ
โกเมนจะไม่แพงโกเมนเป็นพลอยเนื้ออ่อน
อย่างนี้ ใช่ ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ไม่สวยนะไม่แพงนะ เนี่ยเป็นแพงนะโอ้ย ใส่ใส่ไปอย่างนี้
ใส่ ใส่ไปลำอย่างเดียว
สามร้อย
เอตุ้มหู
อย่างนี้คิดได้ร้อยเดียวหนูร้อยแปดสิบเอาไปร้อยเดียว
หูเนี่ย ไม่รู้อะไร
ซีแซดใส่เล่น
ตุ้มหูอันนั้นนั่นอะไร
ๆทับทิม เป็นทับทิมเป็นอะไรใช่ใช่
สีแดงๆคือทับทิมเหรอ ทับทิมพม่าเหรอ
ใช่กัน
แล้วถ้าสีเขียวคือเจไดที่บอก
ใช่ใช่ค่ะเจ็ดอัน
นี่มันแบบ
เป็นเจ็ดอะไรเนี่ย ใส่มันดำไหมเนี่ย
ถ้าตัวนี้ปรับไซส์ได้นะคะพี่
มันดำใช่ไหม
ไม่ดำไม่ดำห้าไมครอนนะพี่
ไม่ลอก
soft ลงค่ะสีจะ soft คิดให้น้องถูกๆคิดให้แค่ห้าร้อยตัวนี้ให้เดี๋ยวแปดร้อยแล้ว
ถ้าไม่ลอก
อืมใคร
ลดได้อีก
เป็นพม่า
ใช่เจลอะไร อืม จะได้ถูกอย่างนี้พอ
ลดได้อีก
ขอส่องก่อน
คุณแม่มีแหวน
จบพม่าทำไมกล้องมันไม่โฟกัสเลย
อืม
น่ารัก
ต้มหูเหรอลูก สวย
เขาไปทำบุญกัน
ลดให้นะคะ
มันคือธนาคาร
นี่ค่ะพี่นะคติค่ะ
นี่ด้วยป่ะเนี่ย
ไอ้นี่เหรอคือธนาคาร
ธนาคารค่ะเป็นไม้ธนาคารชุดละร้อยค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้เองนี่ เป็นแบบนี้เองเขา
มีที่หินอาจ
เขาไปทำอะไรคะไปขูดเอง
ฐานหน้าใส่น้ำแล้วขลุกฐานหน้าได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาก็ทำมาเป็นผงแล้ว
ติด ค่ะเวลาใช้ก็ผสมน้ำอย่างเดียวค่ะ
ถ้าซื้อแป้งธนาคารเมื่อกี้เราต้องซื้อไม้นี่ไปปั๊มแก้มด้วยแน่เลยทุกคน และนี่ก็คือของที่เราได้มานะคะช้อปปิ้งกันหนำใจเรียบร้อยแล้วตอนนี้ปารีสก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้วค่ะสำหรับวันนี้ปารีสลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย Thanks for watching
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ